วันนี้ก็ได้มาถ่าย ธรรมชาติสวยๆเนาะ ธรรมชาติสวยงาม ดอกคูณก็เหลือง อร่ามดีครับผม แดดร่ม ลมตก <coughs> ลมก็พัดลิ้วลิ้ว ลมกำลังมา บรรยากาศก็ ดีมากๆครับผม บรรยากาศดีต้นไม้ก็สวยครับผมมีดอกไม้สวยๆ มาให้รับชมครับผม ก็บรรยากาศดีๆก็หาดูได้ยากครับผมก็เอาไป อัปเดตเอาไปฝากครับผม สวยงาม ต้นนี้ก็ต้นหมากเนาะเขาเรียกหมากอะไรก็ไม่เข้าใจครับแต่สวยจริงแหละ แดดก็เริ่มอ่อนแล้วครับผม ต้นไม้ก็ร่มรื่นดี สวยงามครับท่านผู้ชม สวยงามร่มรื่นดอกไม้ตรงที่น้ำฉีดนะก็สวยนะครับผม สีสวยมากเลย สีชมพู อ่อนๆ ตรงนี้ก็สีเหลือง สวยงามมากครับผม ต้นที่เป็นเถาพันต้นไม้ขึ้นไปเขาเรียกต้นอะไรไม่เข้าใจ แต่เขาก็สวยจริงแหละตรงเนี้ย ดอกตีนเป็ดทะเลก็สวยนะครับเหลืองสวยงามมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากรับชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ คอยต่อคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับท่านผู้ชม